วันนี้ครับถ้าท่านต้องการจะสมัครเข้าร่วมโครงการซิมปันสุขนะครับ ในโครงการซิมปันสุขเขาจะมีแพ็กเกจให้ท่านเริ่มต้น อยู่สองแพ็กเกจครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทกับ สอง ห้าพัน ครับใครที่สะดวกนะฮะช่วยพิมพ์ให้หน่อยครับในการเข้าร่วมโครงการซิมปันสุขนะฮะจะมีแพ็กเกจนะครับในการเข้าร่วมโครงการเนี่ยอยู่สองแพ็กเกจนะครับจาก ห้าแสน เนี่ยเหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย กับ ห้าพัน ครับจาก ห้าแสน เหลือแค่ หนึ่งพันห้าร้อย กับ ห้าพัน โอเคนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย คืออะไรครับเขาเรียกว่า Dealer Pack หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เปิด Dealer Pack หนึ่งพันห้าร้อย บาทท่านจะได้หนึ่งได้สิทธิ์ในการเป็นตัวแทนของฟิลครับสองท่านได้สิทธิ์นะครับในการเข้ามาช่วยกันขยายสาขานะแล้วรับรายได้จากค่าการตลาดนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับคอมมิชชั่นจากการเติมเงินนะฮะร้อยละห้าสิบสตางค์ถึงบาทห้าสิบครับสามท่านได้สิทธิ์นะครับในการจำหน่ายซิมนะฮะ สินค้าต่างๆในโครงการซิมปันสุขนะฮะแบบ dropship นะฮะไม่ต้องลงทุนเองนะไม่ต้องจัดส่งเองสี่ท่านได้สิทธิ์ในการจำหน่ายสินค้าพันธมิตรนะฮะในการแชร์ลิงก์หรือช่วยโปรโมทแล้วรับคอมมิชชั่นไปโดยที่ท่านเองไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่ม นะฮะไม่ต้องมีการ upsell ห้าท่านได้สิทธิ์ในการเอาสินค้าเข้ามาขายใน Marketplace ซึ่งบริษัทกำลังจัดทำอยู่ตอนนี้นะครับหกท่านจะได้เว็บไซต์ในการขยายงานฟรีนะฮะเหมือนที่ผมผมเห็นข้อมูลแล้วผมสมัครเข้ามาเนี่ยที่อาจารย์ปรีดาส่งให้ครับเป็นเว็บไซต์ sales page ที่จัดทำขึ้นมาให้กับ dealer ทุกคนที่เข้าร่วมโครงการนะครับ นะฮะเราไม่ต้องไปเสียสตางค์ซื้อไม่ต้องเสียใครจ้างทำบริษัททำให้ มูลค่า ห้าพันเก้าร้อย ครับและท่านจะได้ซิมฟรีไปอีกหนึ่งซิมซิมที่ท่านได้ได้ไปนะครับจะแถมอินเทอร์เน็ตให้ท่านเอาไปใช้ลองใช้งานครับ ใช้อินเทอร์เน็ตไม่อั้นนะครับนานสามสิบวันไม่ลด speed นะครับความเร็วสี่เมกะบิตท่านจะใช้เน็ตใช้เล่นเท่าไหร่ก็ได้นะครับในสามสิบวันนี้ความเร็วสี่เมกะบิต per sec แบบไม่ลด speed ลองเล่นอินเทอร์เน็ตดูและท่านจะได้โบนัสสำหรับเอาไว้ทดลองโทรดูนะครับอีก หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาทที่เติมไว้ให้ในซิมครับสามารถเอาไปโทรได้ทุกเครือข่ายเลยนะครับนาทีละเจ็ดสิบห้าสตางค์นะฮะ ถ้าโทรอย่างเดียวเนี่ยก็ประมาณพัน พันห้าร้อยนาทีนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย นาทีนะครับนะหรือว่าท่านจะเอาไปเล่นอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับอินเทอร์เน็ตก็ full speed นะครับเมกะบิตละยี่สิบห้าสตางค์แค่นี้เองครับท่านก็เป็น dealer ได้แล้วใครว่าดีใครว่าโคตรละคุ้มช่วยกดแปดแปดให้หน่อยครับปกติเราจะเป็นตัวแทนค่ายโทรศัพท์มือมือถืออื่นอาจจะต้องใช้เงินเป็นแสนนะฮะตอนนี้แค่เพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับก็สามารถเข้ามาเป็น dealer ได้เลยมีอีกแพ็กเกจหนึ่งนะครับเป็นแพ็กเกจสำหรับคนที่ชอบเบอร์สวยเบอร์มงคลนะฮะอยู่ที่ ห้าพัน บาทครับได้เบอร์สวยเบอร์มงคลไปเลยครับแล้วก็จะได้ อินเทอร์เน็ตนะครับพร้อมกับซิมการ์ดนะครับมีเน็ตแถมให้สิบเมกนะฮะเล่นอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed นะครับนานสามสิบวันพร้อมกับมีโบนัสสำหรับให้ท่านโทรอีก สองพัน บาทครับโทรได้ทุกเครือข่ายนะครับนาทีละเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับเล่นอินเทอร์เน็ตก็ full speed นะครับเมกะบิตละยี่สิบห้าสตางค์นะฮะ ก็ได้เลยนะครับ ก็คือเนี่ยสองแพ็กเกจท่านจะเลือกแพ็กเกจไหนก็ได้นะครับ ไม่มีการบังคับนะฮะ เมื่อเราสมัครเข้ามาในโครงการซิมปันสุขแล้ว เราได้ซิมไปแล้วครับ สิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือเอาซิมเนี่ยไปลองโทรดู เอาลองไปใช้อินเทอร์เน็ตดูครับ หลังจากนั้นครับ เราจะมาขยายสาขากัน เดือนนี้ครับนะฮะ เดือนกรกฎาคมนะฮะ ตอนนี้นะครับบริษัทเนี่ยนะครับกำลังทำเฟสต่างๆนะครับ เพื่อจะรองรับการเติบโตของเราครับ ตอนนี้เนี่ยบริษัทตั้งเป้าหมายว่าจะมีการเปิดรับสมัคร dealer เนี่ยนะครับให้ครบ ห้าหมื่น dealer ก่อน หลังจากครบ ห้าหมื่น dealer แล้วครับ จะมีการทำเฟสที่สอง เฟสของการเปิดร้านค้านะฮะ e-marketplace นะฮะ เฟสของการเอ่อทำเอ่อเฟสของเอ่อ wallet ต่างๆ ดังนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาในเดือนนี้ครับ เดือนกรกฎาคมนะฮะ ตอนนี้มีคนสมัครแล้วเนี่ย หมื่นแปดพัน ซิมครับ ยังขาดอยู่อีกประมาณเนี่ย สามหมื่น ซิมครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะสมัครเข้ามาเดือนนี้นะครับ จะมาช่วยกันขยายศูนย์บริการให้ครบ ห้าหมื่น ซิมก่อน เดี๋ยวหลังจากครบแล้วเนี่ยนะครับ เราค่อยไปสร้างรายได้ในเฟสที่สอง จากการแนะนำซิมจากการขายสินค้าบน Marketplace แล้วก็การแชร์สินค้าต่างๆของพันธมิตร เข้าใจตรงกันช่วยกดหนึ่งครับ เข้าใจตรงกันช่วยกดหนึ่งนะครับ ดังนั้นครับ วันนี้ครับนะฮะ การเข้ามาสร้างรายได้ในเฟสที่หนึ่ง คือเข้ามาสร้างรายได้ด้วยการขยายศูนย์บริการนะครับ โดยการขยายศูนย์บริการนะครับ จะมีรายได้ทั้งหมดเนี่ย ห้าช่องทาง ช่องทางที่หนึ่งคือคอมมิชชั่นจากการขยายศูนย์บริการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพี่กบอธิบายให้ฟัง ช่องทางที่สอง รายได้จากการเติมเงินของสมาชิก dealer ที่เข้าร่วมโครงการ แล้วเขามีการเติมเงินแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับ นะฮะ บริษัทจะแบ่งคอมมิชชั่นจากการเติมเงินกลับมาให้เราด้วย ร้อยละห้าสิบสตางค์ถึงบาทห้าสิบ ช่องทางที่สาม เขาเรียกว่าโบนัส one time reward นะครับ จากการขยายสาขา สองพัน ถึง สามหมื่น และข้อที่สี่ เขาเรียกว่า pool or sale นะฮะ คอมมิชชั่นจากการเติมเงินจากทั้งโครงการ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่เข้ามาร่วมโครงการแล้วสามารถขึ้นตำแหน่งที่ชื่อว่า Elite ได้ เดี๋ยวอธิบาย ส่วนข้อที่ห้า เราเรียกว่าโบนัสพิเศษนะครับเนาะ รายได้จะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางนะครับ การเข้ามาสร้างรายได้บนโครงการซิมปันสุขนะครับ เราจะทำงานแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเรียกว่าการทำการตลาดแบบ Affiliate Marketing นะครับ โมเดล คือการทำตลาดนะฮะในการประชาสัมพันธ์แล้วก็แชร์ลิงก์ออกไปครับ ทุกคนที่สมัครเข้าร่วมโครงการนะครับหนึ่งนะฮะท่านเองเนี่ยนะฮะสมัครเข้ามาเนี่ยท่านจะได้ sales page ไปครับ แล้วก็จะได้ลิงก์ในการขยายงานไปครับนะฮะการทำงานของการสร้างรายได้กับโครงการที่นี่ครับ เมื่อเราได้ลิงก์ไปสมัครเข้ามาแล้วลองใช้ซิมดูนะลองเล่นอินเทอร์เน็ตดูครับ หลังจากนั้นเราทำ step สองครับ ก็คือการโปรโมทการประชาสัมพันธ์ไปครับ เพื่อนเราญาติเราพี่เราน้องเรานะฮะคนที่เรารู้จักที่เขาใช้โทรศัพท์มือถือแล้วอยากมีรายได้นะครับ หรือบนช่องทางโซเชียลนะ Facebook บน ไลน์ บน Instagram นะฮะเราสามารถออกไปโปรโมทได้นะครับแชร์ลิงก์ออกไปนะฮะหรือออกไปไลฟ์สดนะฮะออกไปทำคลิปวิดีโอหรือโพสต์ก็ได้ เพื่อนๆบนโซเชียลนะครับที่เราโปรโมทออกไปนะครับเขาเห็นสิ่งที่เราโปรโมทออกไปครับเขาสนใจเราก็เพียงแค่ทำ step ที่สี่ก็คือส่ง sales page นะฮะให้เขาเข้าไปศึกษาครับส่งเว็บไซต์เข้าไปศึกษา หลังจากที่เพื่อนเข้าไปศึกษาเนี่ยใน sales page นะครับเราแทบไม่ต้องพูดอะไรเลยครับมีคลิปวิดีโอของประธานผู้ก่อตั้งนะฮะบอสเต๋อยู่ใน sales page อธิบายที่มาที่ไปของโครงการซิมปันสุขแทนเราและรายละเอียดของโครงการซิมปันสุขว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับรวมถึงขั้นตอนในการสมัครขั้นตอนในการเข้าไปเลือกเบอร์มีอยู่ในนั้นหมดครับเพื่อนๆที่เขาได้ลิงก์ไปเขาเข้าไปศึกษาข้อมูลเขาตัดสินใจสมัครเขาสั่งซื้อซิมนะฮะแล้วนะฮะบริษัทจะส่งสินค้าให้นะครับในขั้นตอนที่ห้าขั้นตอนที่หกบริษัทคำนวณคอมมิชชั่นให้เราเลยครับโครงการนี้ซิมปันสุขเราเรียกว่าโครงการสั้นง่ายสบายรวยครับใครชอบบ้างนะฮะสั้นง่ายสบายรวยครับโรงงานไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีบัญชีไม่ต้องทำแชร์ลิงก์แล้วรอรับตังค์อย่างเดียว ใครชอบโมเดลธุรกิจแบบนี้บ้างครับง่ายๆแบบนี้ครับแค่แชร์ลิงก์หรือชวนคนเข้ามาฟังการเปิดโอกาสแล้วรอรับตังค์ใครว่าดีนะฮะกดแปะให้หน่อยนะครับวันนี้ครับในการเข้ามาสร้างรายได้กับโครงการซิมปันสุขนะครับเราสมัครเข้ามาเป็น dealer นะครับ dealer เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ dealer เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยสี่ตำแหน่งครับตำแหน่งที่หนึ่งเขาเรียกว่า basic dealer ให้เราเห็นภาพกว้างๆก่อนนะครับสมัครมาใหม่ๆเนี่ยทุกคนไม่ว่าจะเปิดซิมเอ่อเปิดแพ็กเกจ หนึ่งพันห้าร้อย หรือแพ็กเกจ ห้าพัน ครับจะเป็นตำแหน่ง basic เมื่อไหร่ก็ตามแต่นะฮะถ้า basic เนี่ยเราสามารถขยายสาขาหรือแนะนำให้คนเข้าร่วมโครงการได้ครบยี่สิบคนครับเราจะเป็นตำแหน่ง star พอเราเป็นตำแหน่ง star แล้วครับเราและทีมงานยี่สิบคนครับช่วยกันขยายสาขาออกไปครับจนมีสาขาครบห้าร้อยสาขาครับเราจะขึ้นตำแหน่งที่สามที่ชื่อว่า Superstar Dealer และเมื่อเราเป็น Superstar Dealer มีห้าร้อยสาขาแล้วครับเราสามารถสร้างให้ทีมงานครับในองค์กรเราห้าร้อยสาขาครับสามารถขึ้นเป็นตำแหน่ง Superstar เหมือนเราได้สามคนครับเราจะขึ้นตำแหน่งสูงสุดที่นี่ที่ชื่อว่า Elite ครับ ง่ายๆแค่นี้บันไดแค่สี่ขั้นครับวันนี้ครับถ้าคุณต้องการมีรายได้หลักหมื่นครับโฟกัสที่ basic ครับแต่ถ้าคุณต้องการมีเอ้ยโทษทีนะครับวันนี้ถ้าคุณต้องการมีรายได้หลักพันครับโฟกัสที่ตำแหน่ง basic ครับแต่ถ้าคุณต้องการมีรายได้ สามหมื่น นะฮะถึงแสนโฟกัสที่ตำแหน่ง Star Dealer แต่ถ้าคุณต้องการมีรายได้หลักแสน ถึงหลักล้านครับโฟกัสที่ตำแหน่ง Super Star Dealer ครับ วันนี้ก่อนที่จะคุยรายละเอียดเรื่องแผนธุรกิจครับเพื่อนๆครับใครบ้างครับ อยากมีรายได้หลักแสนขึ้นไปต่อเดือนช่วยกดเก้าเก้าให้หน่อยครับอยากมีรายได้หลักแสนต่อเดือนนะครับแต่โครงการซิมปันสุขช่วยกดเก้าเก้าให้หน่อย กดเก้าเก้าให้หน่อยฮะกดเก้าเก้ามารัวๆเลยครับถ้าวันนี้คุณอยากมีรายได้หลักแสนต่อเดือนนะครับนะฮะในโครงการซิมปันสุขฮะให้โฟกัสตำแหน่ง star Superstar Dealer ครับ Superstar Dealer นะครับ แล้วถามกลับไปว่าคุณอยากมีรายได้หลักแสนเนี่ย คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นนะฮะเอาเงิน หนึ่งพันห้าร้อย มาสร้างหลักแสนไหมถ้าพร้อมช่วยกดห้าหน่อยครับมีอยากมีรายได้หลักแสนเนี่ยนะฮะพร้อมจะเริ่มต้นจากเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ไหมถ้าพร้อมไปต่อนะฮะถ้าไม่พร้อมไม่มีทางเป็นไปได้ครับถ้าพร้อมช่วยกดห้าหน่อยไปต่อครับวันนี้นะฮะทุกคนที่สมัครเข้าร่วมโครงการนะฮะเราสมัครเข้ามาเนี่ยเราเปิดแพ็กเกจ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเราจะมาเป็น Basic Dealer ก่อน พอเราสมัครเข้ามาเนี่ยนะฮะแต่ละคนก็คือปักหมุดเปิดร้านค้าของตัวเองครับหลังจากนั้นเนี่ยลองใช้ซิมดูนะฮะลองเล่นอินเทอร์เน็ตดูพอเรามั่นใจแล้วครับเราบอกต่อเพื่อนๆบอกต่อญาติๆบอกต่อบนบนโซเชียลครับถ้าวันนี้ครับเราแนะนำนะฮะเพื่อนเข้าร่วมโครงการได้หนึ่งคนนะครับบริษัทเนี่ยจะแบ่งคอมมิชชั่นให้เรานะครับเบื้องต้นเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากแพ็กเกจที่มีคนสมัครเข้าร่วมโครงการครับสมมติว่าเขาสมัครเข้าร่วมโครงการนะฮะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือสามร้อยบาท เราสามารถที่จะบอกต่อแบบนี้ฮะได้ไม่จำกัดเลยฮะแนะนำคนที่สองสมัครหนึ่งซิมก่อนรับไปอีกสามร้อยแนะนำคนที่สามสมัครอีกหนึ่งแพ็กเกจก็รับไปสามร้อยอีกหนึ่งแพ็กเกจก็สามร้อยคนที่สี่ก็สามร้อยคนที่ห้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็สามร้อยแนะนำคนเนี่ยห้าคนครับคุณได้คอมมิชชั่นกลับไปแล้วครับ หนึ่งพันห้าร้อย สมัครเข้ามา หนึ่งพันห้าร้อย แนะนำห้าคนได้ หนึ่งพันห้าร้อย คืนทุนแล้วครับ ง่ายๆแบบนี้ครับเป็นธุรกิจที่โทรคมนาคมนะที่ลงทุนน้อยและคืนทุนเร็วที่สุดฮะใครว่าจริงนะฮะกด เจ เจ็ด ให้หน่อยครับ ทำธุรกิจโทรคมแนะนำแค่ห้าคนนะฮะก็คืนทุนแล้วครับวันนี้ครับนะฮะวันนี้ในชีวิตนี้เรารู้จักคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตนะครับและเขาไม่ปฏิเสธการมีได้เพิ่มเนี่ย ถึงห้าคนไหมฮะถ้ารู้จักคนเกินห้าคนนะฮะช่วยกดแปดแปดให้มาหน่อยดังนั้นเนี่ยธุรกิจนี้ไม่มีความเสี่ยงครับผมเชื่อว่าทุกคนนะฮะที่เข้ามาฟังครับ คุณรู้จักคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือและอินเทอร์เน็ตเกินห้าคนอยู่แล้วครับถ้าวันนี้เนี่ยแนะนำแค่ห้าคนเนี่ยนะครับคุณคืนทุนแล้วแล้วคุณมีกำไรแล้วครับแนะนำห้าคนได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับกลับไปละได้เงินสดกลับไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย นะครับซิมที่โบโปโบนัสที่อยู่ในซิมพันหนึ่งเนี่ยท่านก็เอาไว้โทรได้เนี่ยครับนะฮะอินเทอร์เน็ตอีกสี่เมกเนี่ยสามสิบวันท่านก็เล่นฟรีแล้วครับแล้วตั้งแต่ซิมที่หกเป็นต้นไปนะฮะซิมที่หกต้นเป็นต้นไปเนี่ยคือกำไรตลอดชีวิตเลยฮะแนะนำซิมที่หกก็เอาไปสามร้อยแนะนำซิมที่เจ็ดก็เอาไปสามร้อยแนะนำได้ไม่จำกัดครับเนี่ยแนะนำไปเรื่อยๆถ้าครบยี่สิบสาขาเมื่อไหร่ครับครบยี่สิบซิมเมื่อไหร่ครับเราอ่ะจะถูกเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเป็นตำแหน่งที่สองที่ชื่อว่า Star Dealer โดยที่เราไม่ได้ลงทุนอะไรเพิ่ม เราเป็น Star Dealer ครับแนะนำครบยี่สิบสาขาครับเราได้คอมมิชชั่นไปแล้วนะครับ หกพัน บริษัทจะมีโบนัสพิเศษให้อีก สองพัน บาทครับก็คือ one time reward เนี่ยครับแนะนำยี่สิบซิมครับรับไปเลย แปดพัน ครับใครว่าดีกดแปดแปดให้หน่อยครับเนี่ยครับแนะนำแค่ยี่สิบซิมครับท่านมีรายได้แล้ว แปดพัน ครับ มีรายได้แล้ว แปดพัน ครับง่ายๆแบบนี้เลยเมื่อเราเป็น Star Dealer นะครับตอนนี้เนี่ยรายได้เราจะเริ่มไหลแล้วครับ ตอนเป็น Star Dealer ถ้าเราแนะนำเองนะฮะขยายสาขาเองนะครับบริษัทจะแบ่งคอมมิชชั่นให้เราเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับให้ค่าการตลาดเรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีคนสมัครเข้ามาหนึ่งซิมนะฮะหนึ่งสาขาครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือหกร้อย บาทครับเยอะไหมฮะหกร้อย บาท นะฮะมากกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีกครับนั่งอยู่ออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับแนะนำไปเรื่อยๆครับไม่ต้องมากนะฮะถ้าวันละซิมวันละซิมวันละซิมครับเดือนละ หมื่นแปดพัน พออยู่ได้ไหมครับผมว่าน่าจะพออยู่ได้นะครับช่วงนี้โนโควิด สิบเก้า นะครับ work from home เป็นรายได้เสริมไปแต่มันไม่ใช่แค่รายได้ข้อนี้ครับ เราแนะนำเองเรารับซิมละหกร้อย ถ้าเราสอนให้ลูกทีมเรานะฮะทีมงานที่เป็นเบสิกนะครับที่เราพาเข้ามานะครับให้เขาสามารถขยายธุรกิจได้นะครับแนะนำสาขาได้ครับ ยี่สิบ คนนะฮะไปแนะนำ dealer เข้ามาร่วมโครงการได้หนึ่งคนครับบริษัทจะแบ่งคอมมิชชั่นเป็นค่าสอนงานให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมี dealer ใหม่สมัครเข้ามาแพ็กเกจ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามร้อย บาทครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับถ้า ยี่สิบ คนนะฮะ ออกเขามีเพื่อนเขามีญาติเขามีพี่เขามีน้องนะฮะ คนเหล่านั้นเขาก็ได้รับผลกระทบจากโควิดเขาก็อยากจะมีรายได้ครับถ้าวันนี้ครับยี่สิบคนนะครับแนะนำนะฮะได้ห้าซิมครับ ห้าซิมเนี่ยเอาห้าไปคูณสามร้อยครับเราจะได้คอมมิชชั่นเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ดีไหมฮะเพื่อนๆ คอมมิชชั่น หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยในยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้เนี่ยฮะจะไปหาแบบที่ไหนง่ายๆแบบนี้ครับถ้าวันนี้ครับไม่ต้องมากนะทำซิมปันสุขนะฮะเราและทีมงานยี่สิบคนครับช่วยกันทำการตลาดครับแล้ววันนี้เนี่ยมี dealer ใหม่สมัครเข้ามาแค่ห้าคนครับวันนี้รับ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้ามาถ้ามีวันแบบนี้ทุกวันครับวันละห้าซิมห้าซิมห้าซิมแบบนี้ทุกวันนะครับเดือนละ สี่หมื่นห้าพัน ครับพออยู่ได้ไหมครับพออยู่ได้ช่วยกด เจ เจ็ด เข้ามาหน่อยครับแค่วันละห้าซิมครับมีรายได้เนี่ยเดือนหนึ่งนะฮะ สี่หมื่นห้าพัน ถ้าพออยู่ได้ช่วยกด เจ เจ็ด นะครับนี่คือการสร้างรายได้ในโครงการซิมปันสุขแบบนี้ครับ แบบนี้เลยครับ แล้วถ้าเกิดไม่ใช่วันละห้าซิมแล้วครับวันละสิบซิมเนี่ยวันละ สามพัน ครับเดือนละ เก้าหมื่น ครับถ้าวันละยี่สิบซิมครับวันละ หกพัน ครับเดือนละ แสนแปด โอ้ยพระเจ้าจอร์จมันยอดมากนะครับทำไมนะฮะเนี่ยในในวิกฤตมันมีโอกาสแบบนี้อยู่ครับนะใครมาเจอโครงการซิมปันสุขตอนนี้ผมบอกว่าไม่ใช่แค่รอดนะครับนะแต่คุณโชคดีมากๆแล้วทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าทีมงานเราเติบโตแล้วเขาขึ้นตำแหน่ง star dealer เหมือนกับเราครับหลังจากที่นั้นเนี่ยในองค์กรเขามี dealer เกิดใหม่ขึ้นกี่คนเรารับซิมละห้าสิบบาทครับนะไม่อั้นเลยนะฮะมาสิบซิมก็นะฮะมาสิบซิมก็รับห้าร้อยมายี่สิบซิมก็รับพันรับแบบนี้ทุกวันทุกวันครับจนครบนะฮะ จนในองค์กรเราเนี่ยมีคนครบห้าร้อยคนเมื่อไหร่ครับเราจะขึ้นตำแหน่งเป็นชื่อว่า superstar dealer ครับตอนที่เราเป็น superstar dealer นะครับตอนนั้นเนี่ยถ้าเราไปแนะนำใครเข้าร่วมโครงการนะครับบริษัทแบ่งคอมมิชชั่นจากการขยายสาขาให้เราเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแนะนำได้หนึ่งซิมครับรับไปเลยซิมละเจ็ดร้อยห้าสิบถ้าเดือนนี้คุณเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับแนะนำหนึ่งซิมเอาไปเจ็ดร้อยห้าสิบ บวกโบนัสไปอีกเจ็ดร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพันห้าร้อย อะไรจะขนาดนั้นครับแนะมีสมัครคนเข้ามาหนึ่งคนนะ หนึ่งพันห้าร้อย ได้คอมมิชชั่น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับทำไมบริษัทใจดีขนาดนี้นะฮะนะฮะกดแปดแปดให้บริษัทไหนครับมีคนสมัครเข้ามา หนึ่งพันห้าร้อย เราแนะนำบริษัทแบ่งมาให้เราละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ ใช่ไหมฮะให้โบนัสเราอีกเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยมัน หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ไม่เคยเจอบริษัทแบบนี้ครับโอ้โหทำไมใจดีขนาดนี้นะฮะแล้วไม่พอนะเราแนะนำเองเราเอาไปซิมละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับถ้าเราช่วยให้ลูกทีมเรานะครับในองค์กรนะครับสามารถขยายได้ถ้าทีมงาน basic ขยายสาขาได้เราได้ค่าสอนงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะมี basic dealer ใหม่สมัครเข้ามาหนึ่งคนเปิดแพ็กเกจ หนึ่งพันห้าร้อย เรารับซิมละสี่ร้อยห้าสิบนะครับถ้าวันนี้ทีมงาน basic นะครับนะมีคนรับสมัครเข้ามาได้ละสิบคนครับรับ สี่พันห้าร้อย ครับถ้ามายี่สิบคนรับ เก้าพัน นะครับถ้ามาห้าสิบคนรับ สองห หมื่นสองพันห้าร้อย ครับ โอ้ยนะฮะแล้วถ้าทีมงาน star ล่ะครับ ตอนที่เราเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยเรามีคนองค์กรตั้ง ห้าร้อย คนครับ มีสายงานที่เป็น star นะ สิบยี่สิบ สายครับ ถ้าสายงาน star นะครับเขารับสมัคร dealer ได้ บริษัทแบ่งคอมมิชชั่นให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนึ่งซิมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ถ้ามา ยี่สิบ ซิมก็เอาไป สามพัน ครับ รับแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ และถ้าในองค์กรเราเนี่ยฮะมีสมาชิกเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นตำแหน่งซูเปอร์สตาร์เหมือนกับเราครับ ถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆ แผนธุรกิจอื่นๆ ตำแหน่งชนกันไม่ได้ตังค์นะฮะ แต่ในโครงการซิมปันสุขนะฮะตำแหน่งชนกันนะฮะ มี dealer ใหม่เกิดขึ้นกี่คนก็ตามแต่นะครับ เขาให้คอมมิชชั่นเราด้วยซิมละห้าสิบ บาทครับ ถ้าวันนี้เนี่ยมา ห้าสิบ ซิมก็ สองพันห้าร้อย ครับ เพื่อนๆลองเอาไปบวกเอากันเองนะฮะ แนะนำเองเอาไป เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ basic เข้ามาใหม่กี่คนกี่คนเอาไปซิมละ สี่ร้อยห้าสิบ star ซิมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซูเปอร์สตาร์ซิมละ ห้าสิบ บาทครับ ไม่ต้องมากนะครับ ถ้ารวมๆกันเนี่ยฮะวันละ ห้าพัน เนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยเดือนละแสนห้าใครว่ามันสุดยอดมากๆครับ ช่วยกดแปดแปดนะฮะเนี่ยครับ รายได้นี่คือแค่รายได้ข้อที่หนึ่งนะครับ แค่นี้ข้อหนึ่งข้อเดียวเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าแผนรายได้ตรงนี้เนี่ยฮะคือรวยเร็วครับ แผนข้อที่สองเนี่ยเราเรียกว่าคอมมิชชั่นจากการเติมเงินข้อนี้นะครับเนี่ยผมเรียกว่าแผนรวยนานครับรวยเรื้อรังนะฮะใครชอบบ้างครับธุรกิจแบบว่ามีรายได้เนี่ยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนหลับก็มีรายได้ตื่นก็มีรายได้ครับแล้วได้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนใครชอบกดแบบแปดให้หน่อยครับแผนรายได้ข้อนี้แหละมันจะทำให้ทุกคนนะฮะ passive income ได้ครับมันคือคอมมิชชั่นจากการเติมเงินของสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการซิมปันสุขครับวันนี้ฮะสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการซิมปันสุขนะฮะเขาเติมเงินเท่าไหร่ก็ตามแต่ครับบริษัทเนี่ยจะแบ่งคอมมิชชั่นให้เรานะครับร้อยละห้าสิบสตางค์ถึงบาทห้าสิบครับขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ตำแหน่งอะไรครับถ้าเราอยู่ตำแหน่ง basic นะครับบริษัทบอกว่าคุณเป็นอยู่ตำแหน่ง basic นะครับขอให้คุณนะฮะมีการใช้งานซิมจริงนะฮะและมีการเติมเงินถ้าเป็นตำแหน่ง basic นะฮะขอให้เติมเงินอย่างต่ำขั้นต่ำเนี่ยห้าสิบบาทเพื่อรักษาสิทธิ สถานะในการเป็น basic ห้าสิบบาทที่คุณเติมนะครับคุณสามารถเอาไว้โทรก็ได้นาทีละเจ็ดสิบห้าสตางค์คุณเอาไว้เล่นอินเทอร์เน็ตก็ได้นะความเร็วก็คือ full speed เมกะบิตละยี่สิบห้าสตางค์แต่คุณได้สิทธิ์ในการรับรายได้จากโครงการเนี่ยสามสิบวันนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังตำแหน่ง star นะครับคุณจะเติมเงินตามการใช้งานจริงเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยขอให้เติมสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้อินเทอร์เน็ตไปเลยฮะสี่เมกะบิตนานสามสิบวันแล้วในสามสิบวันเนี่ยถ้าคุณไปขยายธุรกิจนะครับคุณรับคอมมิชชั่นจากการขยายธุรกิจ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็รับคอมมิชชั่นจากการบริหารทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแนะนำหนึ่งซิมคุณเอาไปหกร้อยทีมงานใหม่เข้ามาคุณเอาไปซิมละสามร้อย ถามว่าเติมเงินได้ไหมฮะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะตำแหน่ง star นะครับขอให้คุณเติมเงินขั้นต่ำเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเล่นอินเทอร์เน็ตไม่อั้นนานสามสิบวันความเร็วหกเมกะบิต per sec โทรในเครือข่ายซิมปันสุขนะฮะโทรไม่อั้นนะฮะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทรับคอมมิชชั่นจากการขยายธุรกิจเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รับคอมมิชชั่นจากการเติมเงินเนี่ยลึกเจ็ดชั้นเนี่ยเติมได้ไหมฮะเติมได้ไหมคอมมิชชั่นจากการเติมเงินคิดยังไงครับขออธิบายจากตรงนี้ครับเพื่อนๆครับเราสมัครเข้าร่วมโครงการซิมปันสุขนะฮะสมมติว่าเราเองเป็นตำแหน่ง basic ครับ เราแนะนำคนได้แค่สิบคนครับแต่สิบคนที่เราแนะนำมาครับเขาก็มีเพื่อนเขาก็มีญาติเขาก็จะมีพี่มีน้องครับถ้าสิบคนเนี่ยฮะไปบอกต่อคนละสิบเนี่ยจะเป็นร้อยครับจะเป็นชั้นที่สองครับร้อยไปบอกต่อคนละสิบจะเป็นพันครับสามชั้นเนี่ยคนเหล่านี้นะครับเดือนต่อไปเนี่ยเขาเติมเงินเท่าไหร่ครับบริษัทเนี่ยจะแบ่งคอมมิชชั่นให้เราด้วยร้อยละ ร้อยละห้าสิบสตางค์ครับถ้าในองค์กรเรานะฮะสามชั้นนี้ครับมีคนพันคนครับพันคนเนี่ยเขาเติมแค่คนละสามร้อยเอาพันไปคูณสามร้อยแล้วก็คูณด้วยคอมมิชชั่น ศูนย์จุดห้า ครับเราจะได้คอมมิชชั่นเนี่ยจากการเติมเงินของคนในองค์กรพันคนเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาททันทีครับใครว่าดีกดแปดแปดครับถ้ามีถ้ามีแบบนี้เนี่ยพันคนเรารับ หนึ่งพันห้าร้อย ถ้ามี สองพัน คนทุกคนเติมคนละสามร้อยเรารับ สามพัน ถ้ามี สามพัน คนทุกคนเติมคนละสามร้อยเรารับ สี่พันห้าร้อย ถ้ามี สี่พัน คนทุกคนเติมคนละสามร้อย เรารับเดือนละ หกพัน ใครว่าดีกดแปดแปดให้หน่อยครับและถ้าเราทำโครงการซิมปันสุขนะฮะเราสามารถแนะนำได้ครบ ยี่สิบ คนครับเราจะถูกเลื่อนตำแหน่งไปเป็นตำแหน่งที่สองก็คือ Star Dealer คนที่เป็น Star Dealer ครับบริษัทจะแบ่งคอมมิชชั่นจากการเติมเงินให้เราเพิ่มอีกสองชั้นก็คือชั้นที่สี่กับชั้นที่ห้าครับ นะถ้าชั้นที่สี่นะครับมีคนเนี่ยหมื่นคนครับหมื่นคนเติมคนละสามร้อยครับบริษัทจะแบ่งคอมมิชชั่นให้เรา ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดือนละ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ดีไหมฮะถ้าชั้นที่ห้ามีแสนคนครับแสนคนเติมคนละสามร้อยครับบริษัทแบ่งคอมมิชชั่นให้เราเนี่ยฮะ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเดือนละ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ครับพระเจ้าจอร์จอะไรมันจะขนาดนั้นนะฮะรับแบบนี้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนถ้า สองแสน ถ้ามีคนแสนคนทุกคนเติมคนละสามร้อยเนี่ย ได้เดือนละ สองแสนสองหมื่นห้าพัน เนี่ยทุกเดือนเนี่ยปีละสองล้านเจ็ดเนี่ย work ไหมฮะ work ช่วยกดแปดแปดให้หน่อยครับนะฮะแล้วทำไปเรื่อยๆครับถ้าในองค์กรเรามีคนครบห้าร้อยคนครับเราจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นตำแหน่งที่เป็น Superstar Dealer ครับถ้าเราเป็น Superstar Dealer ครับบริษัทจะแบ่งคอมมิชชั่นเพิ่มให้เราอีกสองชั้นคือชั้นที่หกกับชั้นที่เจ็ดครับชั้นที่หกกับชั้นที่เจ็ดเนี่ยมีคนอยู่กี่คนก็ตามแต่คนเหล่านั้นเนี่ยถ้าเขามีการเติมเงินบริษัทจะเอาคอมมิชชั่นจากการเติมเงินของเขาเนี่ยเอามาคูณให้เราครับร้อยละบาทห้าสิบครับถ้าชั้นที่หกมีล้านคนครับล้านคนเติมคนละสามร้อยครับเราได้คอมมิชชั่นสี่ล้านห้าครับถ้าชั้นที่เจ็ดมีสิบล้านคนครับสิบล้านคนเติมคนละสามร้อยครับเราได้คอมมิชชั่นสี่สิบห้าล้านครับ และคอมมิชชั่นเนี่ยนะฮะคอมมิชชั่นเนี่ยเราจะได้แบบนี้ตั้งแต่ชั้นที่หนึ่งถึงที่ชั้นที่เจ็ดเลยฮะถ้าเราเป็นซูเปอร์สตาร์เพื่อนๆครับขยันเป็นสิ่งดีเนาะแต่ถ้าขยันผิดที่เนี่ยสิบปียี่สิบปีก็ไม่รวยครับแต่ถ้าวันนี้ครับเราขยันที่โครงการซิมปันสุขนะเหนื่อยกันสักปีนึงแล้วมีคนแบบนี้ฮะรวมกันเนี่ยเจ็ดชั้นเนี่ยสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบคนแล้วคุณทุกคนนะฮะเติมเงินแค่คนละสามร้อยต่อเดือนครับเรารับคอมมิชชั่นนะฮะส่วนแบ่งจากการเติมเงินเนี่ยเดือนละ สี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ใครว้าวช่วยกดเก้าเก้าให้หน่อยครับ เดือนละสี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนนะอย่าดูถูกนะครับธุรกิจโทรคมนาคมนะฮะค่ายโทรศัพท์มือถือที่เรารู้จักกันเนี่ยอย่างค่าย A ครับเขามีลูกค้าสี่สิบสองล้านหมายเลขถ้าสี่สิบสองล้านหมายเลขเนี่ยทุกคนเติมแค่คนละสามร้อยเนี่ยเขามีรายได้เนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย ล้านครับ แต่ เราอ่ะเป็นได้แค่คนเติมฮะเราไม่มีส่วนแบ่งเลยอันนี้แค่เรามาสร้างโครงข่ายเนี่ยฮะในองค์กรแบบนี้ครับแล้วมีคนสิบเอ็ดล้านคนเนี่ยนะครับเราได้เดือนละสี่สิบเก้าล้านเนี่ยคุ้มกับที่เราจะทำไหมเพื่อนๆครับนะมันอาจจะดูเวอร์นะนะมันอาจจะดูเวอร์นะครับแต่ถ้าเราทำได้มันคือทำได้ถ้าเราทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับตีว่าเดือนละห้าสิบล้านปีละหกร้อยล้านชีวิตเปลี่ยนไหมครับ เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะฮะเหนื่อยสักปีนึงหรือเหนื่อยสักสองปีอ่ะแล้วทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราได้เดือนละห้าสิบล้านห้าสิบล้านห้าสิบล้านทุกเดือนเนี่ยคุ้มไหมฮะใครว่าคุ้มช่วยกดแปดแปดครับ ถึงเราไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เราทำได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากแผนนี้ครับเหนื่อยสักปีนึงเหนื่อยสักสองปีอ่ะทำได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับมันยังเดือนละห้าล้านครับ เดือนละห้าล้านเนี่ยปีละหกสิบล้านชีวิตเปลี่ยนไหมครับ เปลี่ยนแล้วครับถึงถ้ามันไม่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ มันได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังเดือนละห้าแสนครับเดือนละห้าแสนทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนจะไปทำธุรกิจอะไรครับ ขนาดนายกรัฐมนตรีนะฮะถ้าใครที่ดูข่าวนะฮะใช่ไหมฮะ เงินเดือนรัฐมนตรีเนี่ยยังแค่แสนกว่าบาทเลยครับอันนี้เนี่ยเราทำได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะจากแผนธุรกิจเนี่ยยังเดือนละห้าแสนครับปีละหกล้านครับ หรือถ้าเราไม่ทำได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราทำได้แค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังเดือนละ ห้าหมื่น ครับเดือนละ ห้าหมื่น ในเศรษฐกิจแบบนี้ครับมันว้าวขนาดไหนครับเดือนละ ห้าหมื่น ปีละ หกแสน ครับเพื่อนๆครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ท่านแล้วล่ะฮะ วันนี้ครับเราเข้ามาทำโครงการซิมปันสุขนะฮะหนึ่งซิมนะคือหนึ่งสาขาครับหนึ่งสาขาก็คือเหมือนกับหนึ่งตู้เติมเงินครับเมื่อไหร่ที่คนเหล่านั้นเติมเงินนะครับ เมื่อไหร่ที่คนเหล่านั้นเติมเงินเนี่ยท่านจะมีรายได้ครับวันนี้ถ้ามีแสนแสนสาขาครับท่านเนี่ยก็จะมีรายได้เดือนละ สองแสนสองหมื่นห้าพัน แบบนี้ทุกเดือนทุกเดือนโดยที่ท่านไม่ต้องไปเสียสตางค์ซื้อซื้อตู้เติมเงินไปตั้งกระจายทั่วประเทศไม่ต้องเสียค่าเช่าที่ไม่ต้องเสียค่าไฟไม่ต้องไปขายตู้เขาเติมเงินเท่าไหร่ ท่านมีรายได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถถอนผ่านโทรศัพท์มือถือท่านได้เลยใครว่าดีกดแปดแปดให้หน่อยครับท่านจะมีแสนตู้ท่านจะมีล้านตู้ก็ได้นะแค่เริ่มต้นจากเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครว่าดีช่วยกดแปดแปดให้หน่อยครับวันนี้ครับฝากนะฮะสูตรสุดท้ายจบแล้ว วันนี้ครับถ้าเราเองนะฮะตั้งเป้าหมายเลยว่าวันนี้ครับเราจะมาเอาเงินแสนจากโครงการซิมปันสุขนะฮะในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนง่ายๆทำแค่สามข้อนะฮะข้อที่หนึ่งครับสมัครเข้าร่วมโครงการซิมปันสุขนะฮะด้วยเงินเริ่มต้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับนะฮะและบอกต่อนะครับเพื่อนๆญาติๆพี่ๆน้องๆหรือคนบนโลกโซเชียลนะครับให้ครบยี่สิบคนให้เร็วที่สุดครับเพื่อให้ตัวเองครับขึ้นเป็นตำแหน่ง star ครับถ้าเราเป็นตำแหน่ง star นะฮะแนะนำครบยี่สิบคนครับท่านจะมีรายได้เบื้องต้นแล้วครับ แปดพัน บาท อันนี้คือเงินก้อนแรกครับ หลังจากทำข้อหนึ่งจบครับนะฮะเป็น star แล้วครับ สร้าง ทีมงานเราครับยี่สิบคนที่เข้ามาครับให้ส่งต่อวิธีการครับให้เขาขึ้นเป็น star เหมือนเราให้ได้ห้าคนครับถ้าวันนี้ลูกทีมเราขึ้นเป็น star ได้ห้าคนครับจะมี dealer ใหม่เกิดขึ้นในองค์กรหนึ่งร้อย dealer ครับเราได้คอมมิชชั่นค่าบริหารงาน dealer ละสามร้อยใช่ไหมครับร้อย dealer ก็คือ สามหมื่น นี่คือข้อสองครับ ข้อสามคือ ให้ห้า star ทำแบบเดียวกับเราครับสร้างคนละห้า star นะสร้างคนละห้า star นะครับ นะมันจะมี star เกิดใหม่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้า star ครับและจะมี dealer ทั้งหมดเนี่ยห้าร้อย dealer ครับ ห้าร้อย dealer เราจะได้คอมมิชชั่นจากนะเอ่อคอมมิชชั่นจากการบริหารทีมนะ dealer ละห้าสิบบาทครับห้าร้อย dealer ก็ สองหมื่นห้าพัน ครับทำแค่สามข้อครับท่านมีคอมมิชชั่นไปแล้ว หกหมื่นสามพัน ใครว่าดีกดแปดแปดครับ แล้วท่านจะมีโบนัสพิเศษนะฮะจากการที่ท่านมีสายงานห้าสายงานนะครับสายละร้อยเนี่ยนะครับอีก สามหมื่น ครับเอา สามหมื่น นะฮะบวก หกหมื่นสามพัน นะฮะรายได้เบื้องต้นเนี่ย เก้าหมื่นสามพัน ครับ ไปรวมกับรายได้ย่อยๆจาก basic นะฮะอีกสิบห้าคนที่เขาขยายทีมรวมกันเนี่ยแสนหนึ่งใครว่าง่ายกดแปดแปดครับใครเห็นภาพกดแปดแปดนี่คือการสร้างรายได้แสนแรกกับโครงการซิมปันสุขนะฮะแล้วในโครงการซิมปันสุขท่านทำงานง่ายๆนะครับ ท่านสมัครเข้ามาร่วมโครงการซิมปันสุขท่านเป็นเหมือนกับตัวแทนนะฮะตัวแทนของบริษัทนะครับสิ่งที่ท่านจะทำทำแค่สี่ข้อหนึ่งใช้ชวนแชร์แล้วก็เชิญครับใช้คืออะไรครับสมัครเข้ามาใช้ซิมครับ ใช้ซิมครับลองใช้ดูลองโทรดูลองเล่นอินเทอร์เน็ตดูเข้าไปใช้แพลตฟอร์มนะฮะวิธีการเติมเงินวิธีการลงทะเบียนลองใช้ดูหลังจากนั้นครับชวนคนมาดูโอกาสครับนะชวนคนมาดูข้อมูลใน sales page ชวนคนมาฟังข้อมูลครับชวนก็ด้วยวิธีการแชร์ลิงก์ไปครับเนี่ยแชร์ลิงก์เราจะมีการประชุมแบบนี้แชร์ลิงก์ไปครับให้เขาเข้ามาฟังแบบนี้หรือแชร์ลิงก์ sales page ไปก็ได้นะครับแชร์ลิงก์ไปเชิญให้เขาเข้ามาดูครับ ในแต่ละวันเนี่ยนะฮะเราเชิญคนนะฮะมาดูโอกาสทางธุรกิจครับนะฮะ เขาอาจจะสนใจไม่สนใจไม่เป็นไรนะครับวันนี้เธอจะสนใจไม่สนใจไม่เป็นไรเธอลองเข้ามาฟังดูก่อนนะครับเราจะมีการจัดประชุมเปิดโอกาสทางธุรกิจแบบนี้ทุกวันในเวลาหนึ่งทุ่มนะฮะจะมี superstar dealer ครับมาช่วยกันแบ่งปันโอกาสท่านแค่เชิญคนเข้ามาฮะสนใจไม่สนใจไม่เป็นไรนะครับวันนี้ถ้ามันมีวิธีทางช่วยให้ท่านเนี่ยมีรายได้เพิ่มเนี่ยวันละสองร้อยถึงวันละ หนึ่งพัน บาทได้เนี่ยอยากจะดูข้อมูลไหมเราไม่รู้หรอกว่ามันเหมาะกับเธอไหมแต่คนที่จะรู้ก็คือเธอเธอลองเข้าฟังดูก่อนนะฮะถ้าฟังแล้วมันเหมาะกับเธอนะเราก็ไปต่อฟังแล้วไม่เหมาะก็ไม่เป็นไรถ้าเขาเข้ามาฟังแล้วเขาเห็นโอกาสทางธุรกิจนะฮะเขาตัดสินใจเข้ามาร่วมโครงการนะฮะเราก็ได้รับสมัคร dealer แล้วพอเป็น dealer ครับเขาก็จะได้ลิงก์ได้ sales page เขาก็จะทำแบบเดียวกับเราครับก็ออกไปบอกแบ่งปันผู้คนครับออกไปทำการตลาดเจอคนสนใจไม่สนใจก็พาเข้าทีมครับเพื่อนๆครับถ้าวันนี้ครับ งานง่ายๆแบบนี้แค่เชิญคนมาฟังโอกาสไม่ต้องไปแบกขาไม่ต้องขับรถไปร้อยๆกิโลเอาสาธิตสินค้าไปสาธิตไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องส่งของแค่เชิญคนเข้ามาฟังซูมง่ายๆแบบนี้ใครทำได้ช่วยกดแปดแปดเข้ามาหน่อยครับทำง่ายๆแบบนี้ครับเท่านี้เราเชิญคนเข้ามาฟังโอกาสทางธุรกิจแล้วเขาเห็นโอกาสสมัครวันละคนยี่สิบวันนะครับเราก็ขึ้นตำแหน่ง star แล้ว ยี่สิบวันเราก็ขึ้นตำแหน่ง star แล้วครับถ้าลูกทีมเรานะครับยี่สิบคนทำแบบเดียวกับแบบนี้เชิญคนเข้ามาฟังเชิญคนเข้ามาฟังเนี่ยยี่สิบวันเขาก็ขึ้นตำแหน่ง star เหมือนกับเราครับถ้ามี star เหมือนกับเราแบบเนี้ยยี่สิบห้าคนในองค์กรครับเราก็ขึ้นตำแหน่งซูเปอร์สตาร์แล้วจบแล้วฮะเนี่ยก็มีรายได้หลักแสนแล้วสั้นง่ายสบายรวยง่ายๆแบบนี้ใครทำได้ครับแค่นี้เองไม่มีความเสี่ยงอะไรเลย